โชคชะตาบุคลิกภาพของผู้ที่เกิดวันพุธและกากบาทกลางฝ่ามือ ตามความเชื่อของชาวบาบิโลนโบราณกำหนดให้แต่ละวันในสัปดาห์เป็นดาวเคราะห์เฉพาะของคนที่เกิดในวันนั้น พลังของดวงดาวแต่ละดวงจะมีอิทธิพลต่อลักษณะอุปนิสัยและพฤติกรรมของบุคคล ตลอดจนทัศนคติพื้นฐานของบุคคลได้ เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรานำเอาเรื่องของโชคชะตากับวันทั้ง 7 มาเล่าให้ฟัง วันที่ 3 วันพุธ ดาวพุธะหรือวันพุธ เป็นคนที่มีทักษะการสื่อสารที่ดีชอบเข้าสังคม คนที่เกิดวันนี้จะต้องเผชิญกับความยุ่งเหยิงในชีวิตได้ถึง 3 ช่วงในแต่ละปีก่อนจะถึงวันเกิด อันเป็นผลมาจากการถดถอยของดาวพุธนั่นเอง อย่างไรก็ตามเนื่องจากมีความสามารถที่เก่งกาจและบุญวาสนาดี ชะตาชีวิตที่แข็งแกร่งจึงรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ มักห่วงใยคนใกล้ชิด ชอบความเรียบง่ายในความสัมพันธ์ที่โรแมนติก แต่มีแนวโน้มที่จะเรียกร้องความต้องการจากคนรักเป็นจำนวนมาก และมักขาดความใส่ใจในรายละเอียดอาจทำให้การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ของตนได้ และยังมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวเงียบเมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ ซึ่งทำให้ยากต่อการสานสัมพันธ์ทางอารมณ์ให้กลับมาดีได้เหมือนเดิม และมักจะรู้ตัวเมื่อสายเสียแล้ว หนุ่มที่เกิดวันพุธเป็นนักเจรจานักการทูต แต่ก็ไม่ชอบพูดมากจะพูดก็ต่อเมื่อจำเป็น มีเหตุผลเพียงพอเท่านั้น รักในธรรมชาติไม่ชอบความอึกกระทึกครึกโครม ชอบชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีรสนิยม ยิ้มง่ายช่างอ้อนเหมือนเด็กแต่ปากไวในเวลาที่อารมณ์ไม่พอใจ ชอบพูดให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกเจ็บ ซึ่งก็ทำให้ตัวเองเจ็บปวดไปด้วยเช่นกัน หากมีปัญหากับหนุ่มวันนี้ ขอให้ขนเอาเหตุผลมาสู้ รับรองคุณไม่มีวันพ่ายแพ้หากเหตุผลเพียงพอ เป็นคนที่ไม่ค่อย ชอบความประหลาดใจ ชอบอะไรที่ง่ายๆ สบายไม่ต้องพิธีเยอะ แต่ชอบความหวือหวา ดังนั้นอย่าหวังที่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือจำวันโน้นวันนี้ เพราะเขาคิดว่านั่นเป็นเรื่องไร้สาระ ต้องการอะไรจากเขาให้พูดตรงๆ เขาไม่สามารถคิดเองได้ ถ้าหากไม่ใช่เรื่องงาน คนที่จะครองใจได้ จะต้องไม่ใช่คนเจ้าน้ำตา เขาชอบคนที่นุ่มนวล เจรจาพาทีได้อย่างละมุนละม่อม คนที่น่ารักจิ้มลิ้มช่างพูด ช่างเจรจา แต่ไม่ขี้บ่น สาวๆในวันพุธ มาดเท่ ที่มักจะซุ่มซ่ามในบางครั้ง เป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบแสดงออก แต่ถ้าจำเป็นก็สามารถพูดและแสดงความคิดเห็นได้อย่างชาญฉลาด เป็นคนที่มีปากเป็นเอกสื่อสารได้ดี แต่ไม่ค่อยมีความมั่นใจตัวเอง เพราะว่าไม่ชอบความผิดพลาด หรือพูดง่ายๆ perfectionist อยากดูดีไปเสียหมด รักสวยรักงาม โดยเฉพาะกับคนที่ให้ความสำคัญ คนในฝันจะต้องเป็นคนที่ไม่พูดมาก ไม่จู้จี้จุกจิก มีสมองและฉลาด มีความเป็นผู้นำที่สำคัญต้องไม่มาบงการชีวิต บุคคลที่มีกากบาทและเกิดวันพุธ เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง มีพรสวรรค์ด้านการสื่อสาร สามารถวิเคราะห์แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาด อ่อนนอกแข็งใน เป็นคนที่ฉลาดและหัวดี ทั้งหมดเป็นข้อมูลมาจากตำรา Astrology หรือโหราศาสตร์เวทจากซีกโลกตะวันตก และเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผู้จัดทำไม่ได้มีเจตนาให้เชื่อแบบไม่ได้คิดพิจารณาหรือไม่ได้ไตร่ตรอง ให้คิดเสียว่ามาฟังเรื่องราวที่เราคุ้นเคย แต่ต่างกันคนละซีกโลก อยากให้รับชมเพื่อความบันเทิง และขอบคุณสำหรับการกดติดตาม หรือการพูดคุยกันในช่องด้วยมารยาทที่ดีของสังคม ขอบคุณอีกครั้งครับ ถ้าสนใจอยากจะรู้เรื่องอะไร สามารถเขียนบอกได้ แล้วผมจะไปค้นคว้ามา เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา โดยผม Dr.TangJumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ